ครับก็ มาเจอกันครับผม นี่ เราประกบเรียบร้อยแล้วครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยประกบเรียบร้อย อันนี้ ทำรอบสองไปแล้วนะครับผม รอบสอง ที่มันเป็น พวกสีพวกอะไรที่เขาพ่นนะมันหายหมด นะ ครบเรียบร้อย เนี่ยผมจะตั้งท่านี้นะครับตั้งท่านี้ อีกด้านล่างนี้มันจะมันจะมีรูแค่สองตัว มันจะมีรูอะแดปเตอร์กับปลั๊กอุด แต่ฝั่งฝั่งนี้มันจะมี หลายรูครับ วาล์วหลายตัว ถ้าเราตั้งแบบเนี้ย เนี่ย เราสามารถประกอบฝั่งนี้ได้เราหันมาฝั่งนี้ ก็ได้ ประกอบด้านบนได้ครับ ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ได้ครับ เนี่ย เราจะหมุนเป็นสี่ทิศทางครับก็คือ หนึ่งลูก จะสามารถประกอบเสร็จ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปก้มอะไรครับผม ตั้งโต๊ะดีๆล้างวาล์วดีๆจับยัดจับยัดจับยัดครับ นี่ก็จะเป็นพวกชุด ชุดซ่อมเนี่ย อ่า ชุดซ่อมชุดซ่อม ครับมันจะมีเบอร์บอกอยู่ว่ากี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวเนี่ย จำเลย เดี๋ยวจะทำการแยกครับผมอ่าหนึ่งแปดสอง สองใช้ สามศูนย์ยัง มันจะมี โอ้จะมีคัปปิ้ง ลูกยางโดนัทมาให้ด้วยครับ อ่า จะมีลูกยางโดนัทมาให้ด้วย นี่ ลูกยางโดนัทมาให้ ตัวนี้จะเป็น เก้าเก้าสาม ตัวนี้ หรือจะเป็นพวก ไอหัวสายครับหัวสายเส้นใหญ่ๆนะลายเมน เก้าสาม ตัวนี้อีกหนึ่งตัว จะแยกไว้ สี่สองสี่หัวอะแดปเตอร์ พวกตัว U นี่ ฝาครอบ spool ไอ้ฝาครอบ spool ตัวเล็ก สาม สามเก้า จะแยกไว้ อัพ เนี่ย นี่จะเป็นโอลิงฝาข้อสปูลครับ เนี่ย ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ห้า ตัวนี้ใช้ สี่แปดเก้า พวกฝาปิดต่างๆนี่ครับผมพวกฝาปิดนี่นี่นี่ พวกฝาปิดเนี่ยครับ ใช้ สี่หนึ่งแปดพวกอะแดปเตอร์ครับพวกสี่สี่หนึ่งแปดนี่ อะแดปเตอร์ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยเป็นที่เป็นปลั๊กอุด เป็นปลั๊กอุดตัวนี้ เก็บไปก่อน แปดศูนย์อะแดปเตอร์ เนี่ย โอ้
ว่าดูอะแดปเตอร์ตัวใหญ่
เนี่ย
ตัวใหญ่มาเปล่าวะ
จะมีลูกยางโดนัทเพิ่มมาครับ
มีเบียร์
มันจะมีสอง
มีเบียร์มาฝากว่า มีเบียร์มาฝากบ้างเปล่า
มัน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 จะมีนี่
ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
นี่มันจะมีมันจะมีสองแบบนะครับ
ท่านนายพงศ์
ที่
กร
อันนี้มันจะมีขนาดเป็น
การเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นหลักครั้งละหนึ่งหลัก
ร้อยยี่สิบห้าเนี่ย อ่า อันนี้ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยห้าสิบมันต่างกัน อ่า มันจะแถมมาให้ด้วย
เสี่ยงลูกยางหมายเลขเป็นลำดับต่อหลัง นายวีรวิทย์เกียรติกุลอดีตแชมป์เยาวชนโลกกีฬาสนุกเกอร์นะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกยางหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อาจจะมืดหน่อยนะ นี่ โอลิงตัวเนี้ยพวกจุดต่างๆเนี่ยเราใส่รอเลย
นายวีรวิทย์สิทธิ์นะคะกรรมการการเสี่ยง
เราใส่รอเลย
ตัวไหนมาพี่วันนี้
ที่หนึ่ง
เราล้างวาล์วล้างวาล์วมาเราไม่ต้อง
ได้หมายเลข ทำการออกรางวัล
ไม่ต้องหาครับ
หนึ่ง
ไม่ต้องหามาใส่ทีละตัว
นาย
ใส่ทีละตัว
เอง ประธานการค้าจังหวัดนครนายกและกรรมการกกต
ใส่รอเลยครับ ใส่รอเลย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกยางหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ปุ๊บ อืม ใส่รอเลย
วันทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกยางหมายเลข
ขออภัยด้วยนะครับ แสงไม่พอครับ
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดฝากล่องแสงที่บรรจุลูกยางหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เนี่ย
หมายเลขพร้อม
เห็นไหม โอลิงฝั่งนี้ผมใส่รอครับ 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 เนี่ยผมใส่รอเลย ฝั่งนี้ ก็จะใส่รอครับ ที่ผมบอกว่า ทำ ถ้ามีคนล้างอ่ะถ้ามันล้างง่ายๆเนี่ย ผมบอกได้เลยวันเดียวเสร็จครับ แพ control เนี่ย วันเดียวเสร็จเลย
แก้วพี่
สามสองสี่สองสามสามมันออกบ่อยแล้ว
เล่นไอ้เหี้ย
กรอบแบบนี้ครับ ผมถนัดแบบนี้ก็ประกอบแบบนี้ ตามความชอบครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ